ตอนนี้นะคะเริ่มสับสนกันแล้วเนาะว่าลับแลของ A-Block นะคะ มีกี่รุ่นนะคะนกจะมาแนะนำนะคะ รุ่นแรกนะคะก็คือเป็นรุ่นดั้งเดิมเลยนะคะ เป็นลับแลสองหน้าค่ะ ตัวลับแลสองหน้านะคะ ก็จะเป็นขนาดที่ สิบเก้าคูณสิบเก้า เซนหนา เก้า เซนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นสองหน้าก็คือไร้รอยต่ออ่าจริงๆทุกรุ่นนะคะไร้รอยต่อหมด แต่จะเป็นสองหน้าแบบว่ามีร่องระบายอากาศนะคะร่องช่องลมเนี่ยอยู่ประมาณลมเข้าอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รุ่นที่สองนะคะ รุ่นที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนรุ่นแรกเลย แต่เราใส่มุ้งลวดสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่เข้าไปนะคะ เพื่อป้องกันนะคะแมลงป้องกันยุงนะคะ เหมาะสำหรับที่จะอยู่ในห้องน้ำนะคะ ทั้งสองรุ่นค่ะ แล้วด้วยความที่ว่าเท้าร่องเล็กอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นธรรมดานะคะ ก็ป้องกันพวกแมลงตัวเล็กๆ สัตว์ตัวเล็กๆเข้าไปได้นะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ จะเป็นสองหน้าเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นสองหน้าแบบไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นรอยต่อด้านข้างคือไม่มีเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ลมเข้ามากกว่าสองรุ่นแรกนะคะ ลมเข้าอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะจะชอบเป็นรุ่นไหนนะคะ แต่รุ่นนี้ยังใส่ตัวมุ้งลวดสแตนเลสยังไม่ได้นะคะ รวมแล้วทั้งหมด สาม รุ่นเลือกใช้นะคะ ให้เข้ากับ การตกแต่งของท่านได้เลยค่ะ สนใจบล็อกช่องลมลับแลสวยๆ modern modern แบบนี้นะคะ ติดต่อเรา A-Block ได้เลยค่ะ